สวัสดีค่ะลูกค้าเดี๋ยววันนี้นะคะลินจะมาปูเป็นงานผ้าแพรสีฟ้าครามให้ลูกค้าทุกท่านได้ดูเลยค่ะว่าปูออกมาแล้วเนี่ยจะสวยน่านอนขนาดไหนแพ็กเกจกระเป๋าไปเป็นแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าซื้อเป็นของขวัญฝากผู้หลักผู้ใหญ่ได้เลย แกะออกมานะคะ ลูกค้างานคือแบบว่าดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวน้องจะมาปูให้ดูนะคะ ว่าปูออกมาแล้วจะสวยงามเหมือนในรูปไหมผ้าปูนะคะรองรับความหนาของที่นอนเนี่ยค่ะ ได้สูงสุด 8-12 นิ้วเลย ผ้าปูรัดมุมมาให้ 360 องศา พอรีดแล้วเนี่ยเรียบมากๆเลยค่ะ มาถึงขั้นตอนใส่ปลอกหมอนนะคะ เขาก็จะมีช่องซ่อนหมอนให้แบบนี้เลย ก็คือยัดน้องหมอนเข้าไปเลยนะคะ ปูออกมาแล้วสวยงามมากๆเลยค่ะ ลูกค้านะคะ พอรีดแล้วเนี่ยเรียบน่านอนมากๆเลยค่ะนะคะ สีสวยชัดมากๆเลยนะคะ ผ้าห่มมีขนาดใหญ่ด้วย 7-8 ฟุตไปเลย สามารถห่มสบายได้ทั้งครอบครัวเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะมีให้เลือกกันถึง 8 สีกันเลยค่ะ ลูกค้าโหสวยทุกสีเลยนะคะ ถ้าลูกค้าเนี่ยดูแล้วชอบสีไหนสามารถจิ้มสั่งซื้อในตะกร้าด้านล่างได้เลยนะคะ ตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นอยู่ด้วยค่ะ รีบกดสั่งซื้อกันก่อนโปรจะหมดจ้า